สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับดร.วัลลภนะคะ เป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารและวันพุธ 4 ทุ่ม 20 ทางช่อง I-News Channel ค่ะ ฟลุกสาวิตรีสารวาทดำเนินรายการค่ะ และกูรูประจำรายการของเรานะคะ อาจารย์ดร.วัลลภปิยมโนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหทำผมอย่างนี้
ทำไมคะอาจารย์
ไม่เป็นปวดศีรษะแน่
จริงเหรอคะ แต่หนูว่าน่าจะปวดนะคะ เพราะว่ากิฟ 3-4 โหลแล้วค่ะ อยู่บนนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เห็นอาจารย์พูดเรื่องไมเกรน
คน สนใจเยอะมากเลยแล้วก็โทรกลับไป นะบอกว่าจะโทรเข้าที่โทรศัพท์ที่เนี่ยครับเบอร์
029349258 ถึง 9 นะคะ 029349258 ถึง 9 หรือ
นะ
SMS 4123456 ค่ะ ให้โทรเข้ามาในรายการ
เดี๋ยวตอบสดๆตรงนี้
ใครที่ปวดเป็นไมเกรน
ฮะพอกลับไปบอกว่าเนี่ยอยากถามน้องๆเป็นงี้
เอาแล้วทำไมไม่โทรมา
อุตส่าห์ตอบหมดแล้วอุตส่าห์มีวิธีการตรวจให้เสร็จหมด นะครับ
อาจารย์หนูไม่ได้ฟังเลยว่าวิธีการตรวจยังไง เผื่อบางคนไม่ได้ฟังมีสั้นๆไหมคะอาจารย์ เรื่องของการตรวจไมเกรน
มียิ่งตรวจแล้วยิ่งเป็นที่ห้องส่งนี่เป็นกันหมด
นะคะ
ตรวจแล้วยิ่งเป็นกันหมดเลย
งั้นเราไม่ต้องตรวจเราเป็นอยู่แล้ว ยังไงตรวจยังไงคะอาจารย์
เปล่า มันไปกระตุ้น
จริงเหรอคะ
เสือเป็นไมเกรนอยู่ข้างใน นะฮะโดยไม่รู้ตัว มันมีอันดับหนึ่งก็คือ อย่างนี้อย่างที่เราเดินเซเนี่ย แต่เรียกผิดก้านหู มันไม่มีก้านหูไม่มีก้านสมอง
อ๋อ การคือเดินอยู่ดีๆแล้วก็เดินเซหรือว่าเพิ่งลุกขึ้นมาแล้วเซ
เดินเซ
เดินเซเป็นบางครั้งเหรอคะ
เดินเซนะฮะเดินเซฮะ ก็คือเกี่ยวเรื่องหูส่วนใหญ่ แพทย์ชอบเรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มี อีกอันหนึ่งคือน้ำ ไอ้หูนี่มีสามชั้น
ชั้นนอกชั้นกลางชั้นใน
ชั้นที่จะมึนงงฮะชั้นไหนเนี่ย มันมีปัญหามันอักเสบหรือถูกบีบอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งเมื่อวานก็สอนแหละ
ค่ะ
แก้ได้ทันทีเลย น้ำในหูไม่เท่ากันจริงแล้วมัน เรียกแบบปลายเหตุ นะฟลุกนะ
มาจากสาเหตุการคุยโทรศัพท์หรือเปล่าคะอาจารย์
เป็นไปได้ทุกเรื่อง คือเมื่อไหร่สมองเราใช้ไม่เท่ากัน ก็น้ำในหูไม่เท่ากัน
หมายความว่าถ้าจะคุยโทรศัพท์จะต้องสลับคุยสองข้างอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คุณจะคืออะไรในโลกนี้ในชีวิตเราเนี่ยอะไรแล้วแต่คุณจะทำสองครั้ง พูดง่ายๆว่าเรามีมือสองข้างมีศีรษะสองซี่นะฮะ มีเท้าสองเท้า
อืม
ใช้เท้าเดียวทำไมใช้ข้างเดียวทำไม
อืม
อย่างเมื่อมีพระเจ้าหรืออะไรแล้วแต่ส่งให้เรามี 10 นิ้ว มือสองข้างสองแขน สองขา
ค่ะ
พูดง่ายสมองจริงแล้วมี แบ่งออกมา เอาง่ายๆคือสี่ซีก นะฮะ
ค่ะ
ซีกซ้ายซีกขวาก็สองซีกละ
ค่ะ
ซีกหน้าซีกหลัง
อืม
ซึ่งผมจะพัฒนาเรื่องอัจฉริยะสมองเนี่ย
สร้างได้ที่อาจารย์บอก
ครับที่วันที่ 25นี่นะฮะ
อืม ค่ะ
จะสี่ซีกยังไม่พอนะยังมาสามส่วน
ค่ะ
ส่วนล่างส่วนกลางส่วนบน
ค่ะตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์
อันรับสายก่อน
คุณอ้อยจากนครสวรรค์สวัสดีค่ะคุณอ้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอ้อยเสียงแบบเป็นไมเกรนมาแต่ไกลเลยนะ <laughs> เสียงเงียบมาแต่ไกลเลย
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อยสวัสดีค่ะได้ยินชัดเจนไหมคะ
ค่ะ
อ้าวคุณอ้อยคะวันนี้มีอะไรปรึกษาอาจารย์ดีคะเชิญเลย
อ๋อจะโทรขอบคุณ
อย่างนี้นะคะคุณอ้อยรบกวนนะคะคุณอ้อยต้องปิดเสียงจากทีวีนะคะฟังจากทางโทรศัพท์เท่านั้นไม่อย่างนั้นคุณอ้อยจะได้ยินเสียงซ้อนกันและฟังไม่ชัดเจนนะคะ
ค่ะค่ะตกลงแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
ค่ะปิดเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอให้คุณอ้อยไปปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือดิฉันเนี่ยก็นอนไม่หลับแล้วก็ปวดหัวอย่างว่าค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะเล่าต่อได้
ได้ยินชัด
แล้วก็ไปเข้าอบรมกับดร.วัลลภเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
เลยค่ะ โอ้ไปกับอาจารย์มาด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเล่าความรู้สึกหน่อย
โอ้ดีมากเลยค่ะ
อืม
ก็คือดิฉันก็อายุมากแล้วค่ะจะ60ละ แล้วก็
ค่ะ
ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับปรากฏว่าไป เข้าอบรมก็เอามาใช้แล้วก็ตั้งแต่กลับจากอบรมดิฉันหลับสนิทโดยที่ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับเลยค่ะ
อุ้ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะ
อันดับหนึ่งเลยที่บอก
เป็นเรื่องที่มีความสุขมากๆเนาะ
ดีใจมากเลยค่ะก็เลยแบบจะขอบคุณท่านด็อกเตอร์ค่ะ
นอนกินยามากี่ปีแล้วนะ
ก็กินมาเรื่อยเลยค่ะเพราะว่ามันนอนไม่หลับค่ะ
ถึง 10 ปีไหมฮะ
อืม
ไม่ถึงนะคะ
แต่ก็นอนไม่หลับ
เพิ่งมาจะเป็นปีก็เป็นปีสักปีสองปีแล้วค่ะ
โอ้พอนอนหลับแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณอ้อย
มันหลับลึกหลับแบบไม่คิดว่าตัวเองจะหลับได้อย่างนี้อ่ะ
นี่ไงที่คนไม่เชื่อไงอุตส่าห์
อืม
ค่ะเพราะว่าแบบหลับแบบ
ประชาสัมพันธ์นะ
คือตอนบ่ายเราตอนแรกเราไม่เคยนอนนะคะกลางวันไม่เคยนอน ก็แบบตอนบ่ายก็อาจจะงีบไปสักประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีก็คิดว่าเอ๊ะสงสัยคืนนี้จะหลับ <laughs> แต่ปรากฏว่ากลางคืนก็หลับดีจังเลย
อืม นี่ไปมา1 อาทิตย์แล้วหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นอนหลับทุกวันไหมคะ
ก็ประมาณ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ไปเข้าค่ายกับท่านด็อกเตอร์ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องกินยาเลย
แล้วก็ จนคืนนี้ทุกทีหลับไปแล้วนะคะเนี่ยแต่อยากดูท่านพูดก็เลยโทรเข้ามาค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะ โอ้ยดีใจมากๆเลยที่คุณอ้อยนอนหลับเพราะว่าการนอนหลับเนี่ย
หลับลึกนอนเต็มอิ่มเลย
ถือว่ามีความสุขมากที่สุดอยู่ใน
อันดับหนึ่งเลย
อ๋อใช่ค่ะทุกทีในเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ดูแต่ทีวีมันไม่หลับอะค่ะ
ความสุขของมนุษย์ที่อาจารย์บอก อืมแล้วก็
ตอนนี้
มันไม่หลับ
สุดท้ายก็ต้องพึ่งยาแล้วตอนเช้ามาก็งัวเงียไม่อยากจะตื่นมันปวดหัว
หลับสบายเลยนะ ไม่ต้องกินยาเลยเหรอฮะ
โอ้ตอนเช้าสดชื่นมากเลยรู้สึกแบบ
อืม
โลกนี้มีความสุขจังเลยรู้สึก
นี
นี่ไงถ้า
ตัว่เราก็แข็งแรงขึ้น
วันนั้น เสีย 1,400 บาท
คุ้มไหมคะ
เนี่ย
โอ้โหสุดยอดนี่จะส่งลูกสาวไปเข้าอบรมด้วยวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ
อ้าวแล้วไปตัวไม่เข้าล่ะ
อ๋อตัวเองแบบ <laughs> คือมันมีภารกิจที่ไปพิษณุโลกมัน ไม่ได้พักผ่อนนะคะถ้าเกิดไปเพราะแล้ววันจันทร์ต้องไปหาหมอค่ะ
อ๋อเวลาไม่ได้
มันเดินทางแบบมันกระชั้นจัดนะคะ
อ๋อกระชั้นชิดจัดเวลาไม่ได้
อ๋อ วันนั้นที่ใช้รถใช้ไอ้ที่เดินใช่ไหม
ใช้ walker ค่ะ
ฮะ
ใช้ walker
วันนั้นคุณอ้อยใช้ walker ไปร่วมโครงการ
อ่า
ใช่ค่ะใช้ walker ไปมีอยู่คนเดียวที่ใช้
อาจารย์ใช่ไหมคะ
walker อะค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้เป็นยังไงการใช้ walker
โอ้จำได้จำใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เดินสะดวกอะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โหเก่งมาก
โอ้ก็เดินอะไรโอเคเราก็เดินอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือแบบมันหลับลึกแล้วเรารู้สึกแบบมันสดชื่นนะร่างกายเรารู้สึกเรามีความสุขแล้วมันแบบ มันแบบมันเหมือนว่า มันมีพลังอ่ะมันดีอะค่ะมันรู้สึกตัวเองเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
เออ
โทรไปคุยให้ลูกสาวฟังแล้วเลยบอกเออลูก เออแม่เขามีอบรมอีกวันอาทิตย์นะแม่อยากให้หนูไปก็แม่ไปอย่างนี้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะลูกสาว
แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวลูกสาวเขาสนใจ
อายุเท่าไหร่คะ
ลูกดีใจไหมที่แม่หลับได้เนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าไปค่ะ ค่ะ
ลูกลูกแล้วคนดีใจไหมแม่หลับได้ดีอ่ะ
โอ้ลูกดีใจมากเลยบอกคุณแม่ดี
นะ
อืม
มากเลย
ค่ะแล้ว
เพราะว่าเราจะคุยทีไรทีไรแม่นอนไม่เคยหลับนอนไม่เคยหลับจะพูดไปอยู่เนี้ย
อืม มันเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะนอนไม่
อืม
โอ้โหไม่มันใหญ่มากเลยเพราะว่าเรา
หลับ อืม
แล้วเป็นจะเป็นโรคทุกอย่างเลยนอนไม่หลับ
รับพักผ่อนไม่พอ ทำให้เราก็เหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วนั้นมีความสุขด้วยไหม
มีความสุขนะ
แล้ววันนั้นที่เดินทางมาคือเดินทางมาจากนครสวรรค์ขึ้นมากรุงเทพเหรอคะ
วันนั้นจริงๆนะคะก็ไปทำฟันเนี่ยค่ะ คือมีธุระไปพิษณุโลกอะขับรถจากพิษณุโลกถึงกรุงเทพเลย4 ชั่วโมง
โอ้เก่งมาก
อืม
เ
ใช้
แต่ใช้
รียก
walker นะขับรถเองได้ใช่ใช่
walker
โอ้เก่งมากเก่งมาก
อ๋อ โอ้แล้ว
แล้วก็คือเรากลัวเนี่ยเราไม่กล้าแวะปั๊มเราก็ตียาวเลยค่ะ
อ๋อแต่เราชื่นชมเลยเนาะคุณอ้อยเป็นคนหนึ่งที่มีความอุตสาหะนะ
อืม โอ้โหเราชมเชยดรจิตตาก็ ชื่นชมมากว่าเป็นผู้หญิงที่ สุดยอดอ่ะ รู้สึกว่าเป็นมะเร็งด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นมะเร็งกระจายไปที่กระดูก
เออนี่ไง เป็นมะเร็งเข้ากระดูกเลยฮะ
ค่ะเป็นเต้านมมา 16 ปีแล้วมันลงกระจายไปทั่วกระดูกไปทั่วร่างกายค่ะ
ที่กระดูกหรือ
อืมแต่นี่
แล้วดูดิสู้ขนาดนี้
ยังนี้ยังแบบว่าสู้แล้วก็ยังนอนหลับเต็มอิ่มแบบนี้มีความสุขได้
อ๋อสู้ไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะเรื่องมะเร็งไม่ได้คิดถึงแล้วค่ะ
ดีค่ะ
ฮะตรงนี้สำคัญมากที่ผมได้พูดถึง คนที่เป็นมะเร็งไม่จะไปย้ำว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืม
คือเมื่อไปสะกดจิตมันไง ตอนนี้ ครูอ้อยใช่ไหมรู้สึกเป็นครูด้วย
คุณอ้อย เป็นครูด้วยใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะเป็นครูค่ะเก
ฮะ
้
ษียณแล้วค่ะ
ฮะออกเกษียณแล้วนะ จำได้ว่าบอกผมตัวนี้เราตอนนี้ไม่คิดอะไรเลยนะกลับหาย และสามารถหายสนิทเลยนะฮะยิ่งหัวเราะเนี่ย หัวเราะเป็นเทคนิคเดียวนะฮะที่แปลกมากแก้เบาหวานได้
อืม
นะฮะไม่มีออกกำลังกายอะไรในโลกนี้ที่สามารถรักษาเบาหวาน นะนอกจากพวกที่จะใช้สมุนไพรอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีการพิสูจน์ได้
อืม ค่ะ
แต่ของแพทย์ฝรั่งเนี่ยพิสูจน์เลยนะฮะหัวเราะเป็นเทคนิคเดียวที่ทำให้เบาหวานดีขึ้นได้
อืม
นะก็เพราะเหตุผลที่ว่าเราใช้ตับไตหัวเราะไง ไอ้ตับดีขึ้นไอ้เบาหวานก็ดีขึ้น นะฮะแล้วเมื่อไอ้มะเร็งเนี่ยยังไม่มีเชื้อ
ค่ะ
นะฮะมะเร็งแปลว่าเป็นก้อนเนื้อที่มัน แค่แช่ไว้ค้างไว้แล้ว มันแค่มีชีวิตอยู่อะนะพอมัน เติบโตโดยไม่หยุดเนี่ย ก็เป็นมะเร็ง
อืม
เพราะนั้นพูดกันเป็นระบบที่เป็น ANS หรืออัตโนมัติเนี่ยนะฮะ ถ้าหัวเราะอย่างที่สอนนะฮะ มันก็สามารถดีขึ้นได้ที่ผมบอกว่าแม่ผมเป็นมะเร็งตั้งอายุ 67นะฮะแล้วผมช่วยเหลือแม่เนี่ยให้โยกลำไส้แค่นั้นนะแล้วก็หัวเราะแล้วก็มีนวดนะครับ
ค่ะ
ป้าก็อยู่ได้ถึง90เลย นะฮะคือนั้นอาจจะไม่ได้เสียเรื่องมะเร็งนะอาจจะแปลว่าอายุมากแหละ
อืม
อ้าวไหนๆโทรเข้ามาขอบคุณมากถามว่าชอบเทคนิคอะไรมากสุดครับ วันนั้น
ชอบเทคนิค ที่ ก็เทคนิคเรื่องอะไรอะแสงอุลตร้าค่ะ
โอล่านะ
ออร่าออร่า
ได้เห็นทุกสีเปล่า
ก็รู้สึกว่าจะขาด สีน้ำเงินนะคะ
น้ำเงิน
ค่ะน้ำเงินน้ำเงิน
ท่าน
น้ำเงิน กับเขียวนิดหน่อยเขียวไม่เข้มนะ
เขียวไม่เข้มนะ
ค่ะ
คือ ถ้าน้ำเงินก็แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องสมองนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องตานิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสีที่ขาดไม่ได้คือสีแดง นะฮะ
อืม
มีคนหนึ่งเป็นติดยาเสพติด แล้วเขาไปตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาติดยานะฮะ เขาอาจจะตอนเช้าเขาไม่ได้ลีลาบำบัดเนี่ยที่นะฮะ แล้วเอาไปรับไอโอล่าเทอราปีหรือ
แสงอาทิตย์
โอล่าบำบัดนะครับ
ค่ะ
ปรากฏเขาเห็นสีแดงปั๊บเดียวเห็นแดงปั๊บวูบต่ำลงมาเรื่อยเลย ขณะที่ผมเห็นสีแดงแล้วมันจะแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยสุขภาพชีวิตดีมากเลย หาที่ไหนเรียนได้ไหมครับถามจริงครูอ้อย
ไม่เคยค่ะ
มันไม่ต้องหาเลยใช่ไหม
ค่ะ
นะ
อืม
แล้วแต่สีแดงเห็นชัดมากเลยแจ่มนะ
ก็นี่เพราะสุขภาพชีวิตดีครูอ้อยรับรองอายุยืนยาวแข็งแกร่งแข็ง
โอ้
อย่างนี้ต้อง
แรงมาก
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
มะเร็งไม่มี
หายไปหมด
มันไม่มีความสำคัญไม่มีความหมายเลยเพราะตอนนี้
ค่ะ
มันไม่น่ากลัวเลยมะเร็งเมื่อก่อนเราจะ
กลัว
ไปโหมใส่กลัวมากนะ
นี้ต้องถามครูอ้อยต่อว่าครูอ้อยจากวันที่ไปโครงการของอาจารย์มาจนถึงวันนี้ได้นำเคล็ดลับมาใช้อยู่ทุกวันไหมคะ
ใช้ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
ก็ แปรงฟัน แล้วก็ นวดท้องอะค่ะ แล้วก็หัวเราะค่ะ
อืม
หัวเราะตามที่ท่านสอนนะ
แปรงฟันคือใช้มือซ้าย
อืม
แปรงฟันใช้มือซ้ายแล้วก็โยกตัว
แล้วก็ โยกตัวโยก
แล้วก็บอกรักตัวเอง
ลำไส้ยกท้องนั่นเอง
อาจารย์ทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ให้ทีมงานลุกขึ้นแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะ
<laughs>
สนใจแล้วก็สงสัยว่าทำยังไงคะ
โอ้นั้นโยกมันมากไม่รู้คุณครูอ้อยได้แอบดูผมป่ะ
โยกลำไส้ยังไงคะอาจารย์โยกลำไส้โยกให้ดูหน่อย
เลข8เนี่ยไปดูเอง
เอานิดนึงนิดนึงนะ
ไม่เอาเดี๋ยว
เอาดนตรีมา
ครูอ้อย บอกนิดหนึ่ง ต้องโยกแบบเหมือนโคโยเต้นะ ร้องทั้งตัวเลย
ร้องเพลงคันหูไหมคะ
ฮะ
คันหูไหมคะ
ผมร้องเพลงด้วยพ่อเปล่า
เออ
เพราะค่ะ
นี่
ชอบเพลงอะไร
เพลง I Believe
รู้จักด้วยนะเพลงนี้ใน
อาจารย์ร้องเพลง I Believe เลยเหรอ
I Believe ของ Letterman
<laughs> ค่ะ
อ๋อนึกว่าร้องเพลงของทาทายังแล้วเต้นท่าเมื่อกี้นี้
โอ้ยคน
คนละเวอร์ชั่นคนละเนื้อ
ละจังหวะ อันนี้คือยิ่งใหญ่สุดเลยร้องยากสุดเลย I believe for everyone who go astray โอ้โหเสียงก็มีพลังมาก
โชว์นิดโชว์
นะฮะเสียงไม่มีพลังบอกกับวิทนีย์ยูสตันเนี่ย
อืม วินนี่ฮูสตัน
เพลง I will always love you เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนร้องเพลงนี้ได้แปลว่าเป็นนักร้องยิ่งใหญ่ได้เลย
ค่ะ
เสียงต้องมีพลังมากเลย
อืม
แล้วมีชอบเทคนิคไหนครับ
ก็ฟังดนตรีบำบัดอะค่ะ
ฮะ
ดนตรีบำบัด
ดนตรีบำบัดอะค่ะ
ดนตรีบำบัดดนตรีบำบัดหรือเสียงบำบัด
อ่า เสียงโอมค่ะ
เสียงโอมนะ
ค่ะ
เมื่อวานดูป่ะฮะที่ผมพูดถึงผู้ช่วยผมนะ
ก็
ไม่ใช่คนนี้นะ
ดูค่ะดูค่ะ
อดีตผู้ช่วยที่เข้ามาขอบคุณอย่างมากเลยที่แม่เขาเสียนะ เขาเพิ่งมารู้ว่าแม่เขาเป็นมะเร็งเขารีบกลับมานะฮะประมาณ5
ค่ะ
วัน 7 วันเนี่ยแล้วเขาคือไปเรียนในสะกดจิตเรื่องตายก่อนตายจริงเขาจึงรู้ว่าไม่จำเป็นจะต้องให้แม่ตายก่อนแล้วเขามาเสียใจ เขารักแม่โอบแม่นะฮะแล้ววันที่แม่ใกล้เสียเนี่ย
อืม
คือนอนแบบรู้เรื่องเขาเอาฟังเพลงชุดเพลงเสียงบำบัดโอมนะฮะ ปรากฏแม่แบบดีมากเลยยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วบอกว่าเพลงอะไรนะเพราะจังเลย เขาบอกเขาเพลงที่เอาจะวันลบไงนะฮะแล้วฟังไปแล้วก็เดี๋ยวคนเขาร้องเพลง เสียงโอมเนี่ยที่สอนให้ นาทีสุดท้าย ครูอ้อยชอบไหมที่เป็นเสียง บำบัดเนี่ย
เราชอบมากเลยค่ะ
นะ โรคหายหมดเลยครูอ้อยออกมาเป็นอะไรนะ
รู้สึก
ร้อนวูบวาบหรืออะไรนะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ที่ครูอ้อยมีบอกป่ะที่ร้อนวูบวาบหรือหนาวเหน็บอะ
โอ้ร้อนค่ะ
ร้อนใช่ไหมฮะ เนี่ยแปลว่าโรคมันออกมาเลย
ร้อนร้อนร้อนแล้วก็แต่ว่าในความร้อนนั้นมันไม่ได้เครียดอะค่ะ
ฮะ
มันเหมือนแบบมันมีพลังอะ
พลังสูงมากซึ่งหาในโลกนี้เรียนไม่ได้
อืม
คือคนที่มีเป็นมะเร็งพวกที่เป็นพวกความดันสูงนี่หรือเป็นพวกตอนที่ผมไปสอนที่
ค่ะ
เอาไม่เอ่ยชื่อแล้วกันที่ถูกไฟตอนที่ก่อม็อบเนี่ยไหม้นะฮะ
ค่ะ
พนักงานทุกคนพวกประมาณ30คนเนี่ยร้อนวุบบ้ามาหมดเลย
อืม
เพราะไฟมันเข้าไปในเซลล์หรือตัวแล้วเก็บไว้นะจะเป็นโรคภัยไข้
อืม
ค่ะ
เจ็บนะฮะ
ค่ะ
แล้ว
เพราะนั้น
ท่านดรเห็นไหมคะ
อะไรนะฮะ
เออที่น้ำตาไหลไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ตัว
นี่ไงเอาพิษออกหมดเลย
อืม
ซึ่งมันพูดไปแล้วมันเมื่อหาว่าคุยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาต่อให้เป็นหมื่นเป็นแสนก็เรียนไม่ได้ถ้าผมไม่สอนนะ
ก็บอกโอ้โหดีมากเลยก็ไปเล่าให้ลูกฟังแล้วบอกแค่ไหนก็
ฮะ มันมีความสุขมากเลยเข้าไปแล้วคือจริงผมอยากจัดทุกเดือนแต่มันผมเป็นคนขี้เบื่อ นะฮะก็จัดเปลี่ยนไปเรื่อยเดือนหน้าก็เป็น
เรื่องสมองที่อาจารย์บอก
อาเชื้อสมองสร้างได้อีกเดือนนึงก็เป็นพลังจิต พลังจิตนี่ คุณครูอ้อยอย่าลืมนะฮะเมษานะ
ค่ะ
รักษาด้วยพลังจิตเลยนะฮะเรียนในหัวเราะกับพลังสมองแล้วสามารถเรียนพลังจิตรักษาโรคได้โอ้โหเยอะมากเหลือเชื่อ
ค่ะ
อืม
นะฮะ
นะคะสุดท้าย
อย่างเงี้ยอย่างผู้ช่วยที่ไป
ค่ะ
แก้ไขแม่นะ
ค่ะ
แล้วก็ลูบศีรษะที่ผมสอนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องรักตัวเองเป็นเนี่ย
อืม
ชอบไหม
ชอบค่ะดีมากเลยค่ะก็ไปสอนลูกให้ทำ
นะ จะทำให้ไม่อกหัก แต่เราก็มีความสุขมากเลยเขาสอนให้
ค่ะ
ลูบหน้าผากด้วยนะฮะ แล้วปรากฏแม่เขาเรียกแม่เขาอีกทีหนึ่ง คือปกติ ผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยคนนี้นะ ไม่เคยฟังแม่เขาเรียกมามีซึ่งแม่ของแม่เป็นคนจีน มามีมามีเพราะมันย้อนกลับไปสู่อดีตเนี่ยเมื่อเราตอนเด็กนะฮะแม่ชอบมาตบหน้าอกลูกหลับหลับหลับนะมาลูบหน้าผากแล้วมันดีมากเลย
เด็ก
ยิ้มแย้มแจ่มใสมันสุขมากแล้วอดีตผู้ช่วยคนนี้ โอ้โหแบบปลื้มปิติมากเลยทั้งบ้านเขาขอบคุณมากเลย ว่าสิ่งที่ผมบอกเหลือเชื่อที่ผมพูดมาตั้ง10 กว่าปีนะฝากเสียงบำบัดไว้ ว่าเผื่อคนที่เรารักนาทีสุดท้ายเนี่ยเอาเสียงบำบัดนวดบำบัดหรือพลังสัมผัสบำบัดเตอร์ปิติทัชนะไปช่วยคนที่เรารัก จากไปอย่างโอ้โหปลื้มมากเลยโอ้โหพี่น้องเขาทุกคนแบบ ร้องไห้แล้วก็ขอโทรศัพท์มาถึงผมทันทีเลยนะว่าขอบคุณอย่างมากเลยที่แม่จากไปแบบ สงบสง่าอย่างที่ผมบอกว่าไม่ห้าสอ
ๆค่ะ
จากไปอย่างสงบจากไปอย่างสะอาดจากไปอย่างมีความสุขจากไปอย่างสง่าและจากไปอย่างมีศักดิ์ศรี
ค่ะ
นะฮะเทคนิคเหล่านี้ครูอ้อยต้อง จำดีๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปใช้ในกรณีจำเป็นและเพลงโอมเนี่ยปรากฏว่าหลายคนนะแต่ผม คือฝรั่งไม่ได้วิจัยไงฮะ ว่าก่อนจะเสียเนี่ยฟังชุดนี้เสียงบำบัดเนี่ย แล้วเซลล์มันสงบดีมากเลยไม่เจ็บปวดเลยนะ ปกติที่จะเจ็บมากสุดคือมะเร็งนะฮะที่เจ็บมากสุดคือมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกแกแม่แกเป็นมะเร็งลำไส้ด้วยนะฮะปรากฏไม่เจ็บแม้แต่นิดหนึ่ง
อืม
จากไปสงบเลยก็ผมทำให้แม่ผมแล้วก็รู้เนี่ย
ค่ะ
แล้วทำให้คุณ <coughs> พ่อของดร.จิตา จำได้ไหมฮะที่วันนั้นให้ดร.จิตาพูด ต่อหน้าเวทีนะฮะ
ค่ะค่ะ
โอ้โหทรมานมากพ่อ ดร.จิตาเนี่ย ว่าสมองเนี่ยตอนนี้แบบปวดมากแล้วตาเตอแบบแย่มาก ใช้พลังจิตกับใช้เสียงบำบัดเนี่ย ป้าก็สงบมากเลยยิ้มแบบเดียวกัน นะครับ ขอบคุณครูอ้อยมากๆมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมฮะ
อ๋อก็จะบอกว่าถ้าใครที่ดูรายการอยู่ก็อยากจะเชิญชวนไปค่ะเพราะว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
ค่ะ
เลยก็คือแบบตัวเองก็อยากจะเข้าทุกรายการเลยเนี่ย
มหาศาล
ค่ะ
ทุกรายการที่ดรจัดเลยค่ะ
ฮะ
อืม
แต่ตอนนี้ส่งลูกไปก่อนเดี๋ยวไปเดือนหน้าเดี๋ยวไปเข้าใหม่ค่ะ
จะเข้าทุกรายการ ค่ะ
ครับเรื่องสมองจะช่วยได้เยอะนะ
ขอให้ครูอ้อยหายป่วยเร็วๆนะคะ
ค่ะ
โอ้ยตอนนี้หายแล้วตอนนี้หลับฝันดี
หายแล้วหายแบบปลิดทิ้งไปเลย
ค่ะ
วันนั้นเรียนสะกดจิตด้วยนะอย่าลืมสะกดจิตตัวเองนะว่าสุขภาพชีวิตดีขึ้น1
ค่ะขอบคุณ
วัน
ขอบคุณครูอ้อยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มากๆครับ
มากค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นหนึ่งเสียงนะคะและก็หนึ่งสายที่ได้ไปร่วมโครงการกับอาจารย์โครงการที่จัดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานั่นคือหัวเราะเรื่องของการหัวเราะบำบัด
อย่าทำให้ บำบัดฮะ หัวเราะเพาะสุข
ซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครไปเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณได้ออกกำลังกายได้หัวเราะแล้วก็ได้นอนหลับแล้วก็ได้มีความสุขจริงๆ
ภายใน เหลือเชื่อจริงไมเกรนอะไรเหล่านี้หายหมด
บางคนบอกหัวเราะเองที่บ้านได้จะบอกว่าไม่ได้นะคะ
หัวเราะเองที่บ้านได้
หัวเราะแบบว่ายังไม่รู้อะสมมติว่าเราพูดกันเรื่องหัวเราะบำบัดมานั่งหัวเราะฮ่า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 อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อ ฮะ ไม่คนละเรื่องอันนั้นหัวเราะขำ
ค่ะ
หัวเราะขำกับหัวเราะคือแค่พูดแล้วขำหรือเห็นภาพแล้วขำเนี่ยหรือว่าหัวเราะขำสู้หัวเราะบำบัดที่ผมสอนมาเนี่ยนะฮะ มันไม่ถึงสับน้อยกว่านั้น30 เท่า
อืม
คือปกติเขาบอกหัวเราะ แค่5 นาทีอ่ะ แค่1 ครั้งนะหัวเราะแบบดังๆ1 ครั้งอายุยืนยาวได้5 นาที นะฮะแต่ของผมนี่พูดง่ายว่าหัวเราะแบบของผมเนี่ย1
อืม
ชั่วโมงเนี่ยอยู่ได้ถึง
100 ปี
<laughs> อยู่ไปทำไม100 ปี
ไม่รู้ แต่จะบอกว่าการหัวเราะของอาจารย์นี่แบบ
<laughs> คืออยู่อย่างแข็งแรงอ่ะ
มันแข็งแรงจริงนะมันเป็นการออกกำลังกายอะอย่างที่แบบว่าฟุกไปเข้าร่วมโครงการกับอาจารย์แล้วแบบได้มีส่วนในการที่ทำให้คุณผู้ชมหรือว่าคนทำตามอย่างเงี้ยมันแบบเหมือนเราได้ออกกำลังกายจริงๆแล้วพอกลับบ้านเนี่ย
ฮะ
เป็นการนอนหลับที่นอนอิ่มมากๆแล้วก็รู้สึกว่า
หลับลึกนอนดึกอยู่
ร่างกายของเราได้ออกกำลังกายใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยการหัวเราะนี่มันเป็นการออกกำลังกายได้อย่างไร
เหนื่อยกว่าออกกำลังกายอย่างอื่นอีก
ใช่ค่ะ
อยู่เฉยๆแต่ว่ามันไม่มีอันตรายหัวเราะเป็นอย่างเดียวที่ไม่มีผลข้างเคียงเพราะอะไรเราเหนื่อยหยุดได้
ค่ะ
แต่เราวิ่งหรือออกกำลังกายอย่างอื่นเนี่ยคล้ายๆมันใช้ความคิดต้องวิ่งได้100หรือต้องซิทอัพ
มันต้องมีปริมาณ
กี่ครั้งกี่ครั้งฮะไปบุญคิด
ค่ะ
บุญคิดเนี่ยมันเสียแต่หัวเราะนี่ ออกกำลังกายภายในมัน ล้างไอสารพิษอะไรออกจากชีวิตหมดเลย
ค่ะ
นะฮะพอๆกับอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่25เนี่ยจัดเรื่อง
ค่ะ
อัจฉริยะสมอง
อาทิตย์ที่25 มีนานะคะ
ก็คือเป็นต้นตำรับของการคิดหัวเราะ
อาทิตย์ที่25มีนานะคะ
25 มีนานะฮะ
เป็นโครงการอะไรนะคะ
อัจฉริยะสมองสร้างได้เดี๋ยวนี้จะเอาด้านลบออกแล้วก็ด้านบวกเข้าใครอกหักไม่อยากจำอะไรเงี้ยมีโอ้โหมันหาไม่ได้โลกนี้อันนี้เทคนิคเยอะมาก
เด็กอยากเรียนเก่งก็ได้เหมือนกัน
เรียนเก่งทุกคนเลยฮะ
ต้องอายุเท่าไหร่คะ ต้องอายุ16 ขึ้นไป
ต้อง 16ขึ้นไป
ค่ะ
คือไม่อยากให้เด็กเข้าไปอาจจะเล่นๆนะ
อยากให้เป็นจริงเป็นจังหน่อย
แต่พ่อแม่ช่วยมันอายุ พูดง่ายว่าวัยกลางคนที่สุดไปสอนพ่อแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์มีปัญหาสมองได้แล้ว
ค่ะ
พัฒนาเด็กนะแล้วพัฒนาตัวเอง
หรือไม่ถ้ามีลูกเล็กก็เข้าไปเรียนเองแล้วมาสอนลูกได้
โอ้ยิ่งเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
โอ้น่าสนใจมากค่ะ
วันนั้นมีคนจะพยายามซื้อเทปซื้อดีวีดีอะไรเงี้ยผมไม่ขาย
ราคาเท่ากันไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ต้องการ 1,600 บาท
1,600 บาท
ต้องรีบจองเพราะความสมองนี่เร็วมากเลย
แพงกว่า 200 นะคะก็เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมโทรจองได้แต่ตอนนี้เลยนะคะ089 200 9000 พอจบรายการปุ๊บให้โทรเข้ามาเลย
ครับ
นะคะ
ไม่ใช่ตอนนี้นะ
089 200 9000 นะคะให้จบรายการก่อนแล้วค่อยโทรเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ